สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ ก็มาพบกับปัญหาข้าวมะลินะครับ หรือข้าวนาปีที่ทุกท่านเรียกว่าข้าวหัวงอกนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่ข้าวจะเป็นหัวงอกนะครับ ในตำราโบราณที่เรียกกันว่าปลูกข้าวช้าข้าวจะหัวงอกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ถึงเรื่องข้าวหัวงอกว่ามันเกิดจากดิน เกิดจากอากาศ เกิดจากแสง เกิดจากการปลูกช้าปลูกเร็ว เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกทุกท่านได้เลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ตัวผมเองปลูกมะลิมาเนี่ยนะครับ มันเกิดจากเพี้ยไฟนะครับ เป็นตัวทำให้มันเกิดนะครับ และเพี้ยไฟเนี่ยมันมักจะมาในช่วงที่ลมพัดแรงนะครับ ฟังดีๆนะครับ เพี้ยไฟจะมาระบาดในนาข้าว เมื่อลมพัดแรง อากาศมีความแห้งนะครับ และไม่มีฝนตก อันนี้คือระยะที่เพี้ยไฟชอบระบาดที่สุดนะครับ เพี้ยไฟเป็นแบบไหนนะครับ เพี้ยไฟก็จะเป็นแมลงตัวดำๆสีเล็กๆนะครับ ที่ชอบมักจะมาอาศัยอยู่ในใบข้าวใบที่หนึ่ง ก็คือตัวดำๆเล็กๆที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะเพี้ยไฟนะครับ ที่จะเข้ามาแทะกินสีคลอโรฟิลล์ของใบข้าว สีเหลืองสีเขียว ตรงที่ท่านเห็นเห็นไหมครับ ตัวดำๆเล็กๆนั่นแหละครับ ที่มันกำลังจะเดินเลียคลอโรฟิลล์ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันมีจำนวนตัวเดียวต่อต้นเนี่ย ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่เมื่อมันมีจำนวนที่มากขึ้น อย่างเช่น <coughs> สองตัวสามตัวต่อใบอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้คลอโรฟิลล์สีใบข้าวเราเนี่ยหายไปได้ไวขึ้น แล้วมันก็จะเกิดอาการข้าวเป็นใบเหี่ยวๆขาวๆเหมือนที่ท่านเห็นตรงนี้ แล้วมันก็จะทิ้งเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ ที่ต้องหายาคาซูก้ามาฉีดนะครับ ไม่งั้นข้าวท่านก็จะดูเป็นหัวงอกเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนั่นนะครับ ดำๆที่เดินกันเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าหนึ่งต้นหนึ่งใบเนี่ยมันมีสองตัวเนี่ย การที่ข้าวเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเนี่ย มันก็จะเร็วมากไวมากนะครับ และมันมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำเลี้ยงจากใบข้าว และมักจะเกิด การระบาดในข้าว ระยะใบแรกนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเมื่อข้าวตั้งต้น ตั้งใบได้ใบที่หนึ่งกับใบที่สองเนี่ยจะเริ่มเกิดการระบาดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และข้าวเนี่ย ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีคลอโรฟิลล์นะครับนี่นะครับ มันก็จะเริ่มแทะนะครับเนี่ย เห็นไหมครับใบที่สองเห็นไหมครับมันเดินเต็มเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือลักษณะเพี้ยไฟนะครับ มันจะเริ่มระบาดนะครับนี่ตั้งแต่เมล็ดข้าวนะครับไล่ขึ้นมา มีใบที่หนึ่งใบที่สองมันก็จะเริ่มม้วนเดินเลียกินคลอโรฟิลล์สีเขียวๆไปเรื่อยๆ จนหมดนะครับและมันก็จะยุบเน่าตายไป คนสมัยก่อนไม่ได้มียาแก้ไม่ได้มียารักษา ใช้เพียงธรรมชาติในการแก้ปัญหา การที่เราใช้ธรรมชาติในการแก้ปัญหาเพี้ยไฟในสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้หนึ่งใช้น้ำหล่อให้ท่วมครับ สอง ใช้การปล่อยแห้ง มันจะมีมดนะครับมดตัวสีดำๆเนี่ย คล้ายๆมดดำเนี่ยมันกัดเราด้วยนะครับมันก็จะขึ้นไปกินแล้วก็ขึ้นไปกัดกิน เพี้ยไฟตรงเนี้ยช่วยเราได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่อะสมัยก่อน มดมันเยอะนะครับหรือว่าศัตรูของ ศัตรูเราอีกทีหนึ่งเนี่ยมันเยอะนะครับ ทำให้การระบาดของโรคของแมลงเนี่ยมันน้อยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติมันยังเกิดความสมดุลอยู่เนื่องจากมันไม่ได้มียาแมลงนะครับไม่ได้มียา <coughs> ต่างๆในการกำจัด ทำให้มันใช้การวนเวียนของธรรมชาติในการกำจัดให้เรา นะครับแต่เดี๋ยวนี้ยายาเคมีสารเคมีมันเยอะนะครับการตกค้างมันเยอะ ทำให้ แมลงศัตรูของเราเนี่ยมันดุขึ้นมันมีจำนวนแพร่พันธุ์มีจำนวนที่ เยอะขึ้นนะครับจนทำให้เกิดการระบาดข้าวหัวงอกได้ง่ายนะครับ เมื่อกี้ก็คือลักษณะ อาการเพี้ยไฟนะครับมักจะระบาดในช่วง ใบข้าวขึ้นเป็นใบแรกนะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว ข้าวก็จะเริ่มเกิดอาการเปลี่ยนสีเป็นคลอโรฟิลล์สี ขาวๆนะครับนี่นะครับมันก็จะม้วนขาวๆนั่นนะครับ และ ข้าวก็จะเป็นยอดแดงๆออกขาวๆออกเหี่ยวๆ นะครับ แค่ใบแรก เขาก็มาแล้วนะครับจากยอดแหลมเนี่ยยังไม่มานะครับ แต่หลังจากขึ้นใบที่หนึ่งปั๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มมาอาศัย นะครับอาศัยดูดน้ำเลี้ยง ก็มาอาศัยดูดน้ำเลี้ยงนะครับก็ทำให้ข้าวเราเนี่ยเปลี่ยนสีคลอโรฟิลล์นะครับ ยาที่เราแนะนำให้ฉีดนะครับแล้วก็ควรฉีดตั้งแต่ข้าว อย่างเล็กๆแบบนี้นะครับก็เป็นไทอะมีท็อกแซมนะครับ หรืออิมิดาโคพิกเป็นยาที่มีราคาที่ถูก แล้วก็ใช้ได้กับ ทุกอายุข้าวนะครับ และส่วนใหญ่เราจะฉีดปนไปกับพวกกรดอะมิโนฮอร์โมน แล้วก็ยาฆ่าหญ้านะครับในช่วงข้าวอายุระดับนี้นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ย เราหว่านข้าวนะครับ ทำเทือกอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็หว่านข้าวนะครับ อี พี ที่สองเราก็ทำการแหวะร่องน้ำไล่นกมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึง อี พี ที่สามนะครับ ก็คือ อี พี นี้ อี พี ที่เราจะเจอปัญหาเรื่องเพี้ยไฟนะครับ ก่อนที่เราจะ ฉีดยา ฆ่านะครับ หรือคุมฆ่า แล้วเราก็จะทำการหล่อน้ำนะครับ ใน อี พี ที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราอธิบายว่า ข้าวหัวงอกเกิดจาก ข้าวเป็นเพี้ยไฟนะครับ ก็คือแมลงตัวดำๆที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้ และมักจะเกิดในข้าวทุกสายพันธุ์ ที่เป็นข้าวอ่อน ข้าวนุ่ม ข้าวใบใหญ่ มักจะเกิดอย่างรุนแรงนะครับ ยาที่ใช้ในการแก้ปัญหาก็มีไทอะมิท็อกแซม อิมิดาโคพิก ถ้าตัวแรงเลยก็ ไทอะโคพิกนะครับ แต่มันแพงนะครับ ก็อันนี้ก็คือขั้นตอนการดูแล ข้าวมะลิ ปลายแสงนะครับ ก็ไม่มีใครทำหรอกครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีใครทำปลายแสงแบบผมแน่นอนนะครับ น้อยเจ้าน้อยคนนะครับ พอทุกคนมักจะ มี คำถามและคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าทำแล้วมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่านะครับทำแล้วมันคุ้มกับผลผลิตที่ได้หรือเปล่า และการลงทุนก็ยังไม่มีใครรู้ว่าใช้ต้นทุนในการลงทุนเยอะหรือน้อย ในการทำข้าวปลายแสงแบบผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้อย่างชัดเจนนะครับ ในแต่ละขั้นตอนการทำจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ ในข้าวมะลิแปลงนี้จำนวนทั้งหมด สิบสี่ ไร่เท่ากับที่เราทำกขหนึ่งร้อยเจ็ด เพราะว่าเราใช้แปลงกขหนึ่งร้อยเจ็ดในการทำนะครับ ส่วนไอ้แปลงนู้นเดี๋ยวก็ดูอีกทีว่าเราจะลงข้าวพันธุ์อะไรเมื่อได้เก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือแปลงนาทั้งหมดนะครับ ที่เราจะทำ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ หมดห่วงเรื่องนกพิราบนะครับ แต่เราก็จะไปห่วงเรื่องนกกระจอกกับนกเป็ดอยู่นะครับ นกเป็ดก็ถ้าตรงไหนดินแฉะๆอย่างนั้นชื้นๆงั้นก็ จะยังมีนกเป็ดมาอาศัยทำลายตอนกลางคืนอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีว่าเราจะเสียมากเสียน้อยนะครับ ในเรื่องนกเป็ดเนาะ ส่วนเรื่องนกพิราบเนี่ย ถ้าดินแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ระวังพวกนกกระจอกนะครับ แค่นั้น วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ